สวัสดีจ้ะเด็กๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่น่ารักทุกๆคน พบกับห้องเรียนภาษาไทยกับคุณครูธนัชพรโคสิทธิ์ อีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องประโยคสื่อสาร เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ของเราในวันนี้กันเลย สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ของเราวันนี้มีอยู่ 5 ข้อ ข้อที่ 1 เด็กๆบอกลักษณะและความหมายของประโยค 2. อธิบายลักษณะของประโยคต่างๆ 3. จำแนกประโยคได้ 4. แต่งประโยคได้ 5. มีความกระตือรือร้นในการร่วมกิจกรรม เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนรู้ในเรื่องประโยคสื่อสารหรือยังลูก ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปดู ลักษณะ ของประโยคการสื่อสารกันลูกว่าคืออะไร ประโยคสื่อสารก็คือ ใช้ในการสื่อสารเพื่อสื่อสารระหว่างผู้พูดกับผู้ฟังให้มีความเข้าใจตรงกัน ดังนั้นเราต้องเลือกใช้ประโยคให้มันตรงกับ จุดประสงค์ที่เราต้องการสื่อสาร ออกไป ซึ่งประโยคในการสื่อสารมีอยู่หลายชนิด ซึ่งวันนี้เราจะเรียนอยู่ 6 ชนิดลูก เด็กๆพร้อมหรือยังลูก ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปดูประโยคประเภทแรกกันเลย ประโยคแรกคือประโยคบอก เล่า ประโยคบอกเล่าก็คือใช้ในการบอกกล่าวเรื่องราวต่างๆให้ผู้อื่นรู้เรื่องลูกเป็นการบอกให้ผู้อื่นรู้เรื่องของเราว่าเราต้องการสื่อสารอะไร มีเด็กผู้หญิงกับผู้ชายดูสิลูกว่าเขาจะสื่อสารเรื่องอะไรกันลูก เด็กผู้หญิงบอกว่า ฉันชอบกินส้มตำเป็นประโยคอะไรลูก ประโยคบอกเล่า ส่วนเด็กผู้ชายจะบอกอะไรกับเด็กผู้หญิงคนนี้ เด็กผู้ชายก็เลยบอกว่าผมชอบกินไก่ย่างกับข้าวเหนียว นี่คือเป็นการสื่อสารระหว่าง ผู้ฟัง กับผู้พูดสองคนระหว่างเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชาย ผู้หญิงชอบกินส้มตำผู้ชายชอบกินไก่ย่างกับข้าวเหนียวลูก ทีนี้เราไปดูตัวอย่างกันเราไปดู ยกตัวอย่างประโยค ประโยคบอกเล่ากันลูก ประโยคแรกวันนี้คุณยายจะพาผมไปดูละคร เด็กกลุ่มนั้นยืนอยู่ที่ริมรั้ว จุดรวมความสนใจอยู่ที่เวทีการแสดงนี่คือลักษณะของประโยคบอกเล่าก็คือการสื่อสาร ต้องการบอกให้คนอื่นได้รู้ว่าเราต้องการสื่อสารอะไรบอกอะไร ทีนี้เรามาดูประโยคที่2กันลูกประโยคที่2ก็คือประโยคปฏิเสธเด็กๆนักเรียนคงเคยได้ยินลูกเขาปฏิเสธปฏิเสธส่วนใหญ่เราจะพูดคำว่าอะไรลูก ไม่ต้องการไม่เอา ไม่ไปนี่คือปฏิเสธการปฏิเสธก็คือมีคำว่าไม่ เราไปดูลักษณะของประโยค ปฏิเสธกันลูกลักษณะของประโยคปฏิเสธก็คือ ใช้ในการบอกเรื่องราวนั้นๆโดยมีคำว่าไม่ใช่ไม่ต้องการหรือไม่จริง จะมีตัวบ่งชี้เช่นคำว่าไม่ไม่ใช่ไม่ได้ อยู่ในประโยคด้วยลูก อยู่ในประโยคด้วย เรามาดูกันสิลูกว่าคุณครูผู้หญิงกับคุณครูผู้ชายคุยอะไรกันเอ่ย คุณครูผู้หญิงบอกว่าอะไรลูก ฉันชอบกินกล้วยทอดเป็นประโยคอะไรลูก เก่งมากลูกประโยคบอกเล่า คุณครูผู้ชายเลยบอกว่าผมนี่ไม่ชอบกินของทอดเลยครับ มีคำว่าอะไรขึ้นมาลูก คำว่าไม่ดังนั้นคุณครูผู้ชายก็เลย พูดประโยคอะไรลูก ประโยคปฏิเสธเพราะว่ามีตัวบ่งชี้คือคำว่าไม่ก็คือคุณครูผู้ชายไม่ชอบกินของทอดเลยครับเพราะว่ากินของทอด ของทอดของมันจะทำให้เราเป็นยังไงลูกอ้วน คอเลสเตอรอลสูงในร่างกายสูง ทีนี้เรามาดูตัวอย่างของประโยคปฏิเสธกันลูก ฉันไม่ชอบชมการแสดง นี่ไม่ใช่ของฉัน ป้านอมไม่ได้ไปที่ตลาดเห็นไหมลูกแต่ละประโยคจะมีตัวบ่งชี้คือมีคำว่าไม่ ไม่ใช่ และก็ไม่ได้ นี่คือลักษณะของประโยคปฏิเสธลูก ทีนี้เราไปดูประโยค การสื่อสารชนิดที่ 3 กันลูก ชนิดที่ 3ก็คือประโยคคำถาม ก็คือประโยคคำถาม ประโยคคำถามก็คือจะใช้เมื่อต้องการคำตอบ มักมีคำถามว่าใครอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่ทำไมประเภทนี้ลูก ก็คือ เพื่อต้องการคำตอบเพื่อสื่อสารเพื่อต้องการคำตอบเลยต้องใช้ประโยคคำถาม ทีนี้เรามาดูว่าเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายคุยอะไรกัน ดูสิเด็กผู้หญิงถามว่าอะไรลูก วันนี้ใครไปส่งเธอที่โรงเรียนเป็นประโยค คำถามเขาต้องการรู้ว่าใครไปส่งที่โรงเรียน เด็กผู้ชายก็ต้องตอบลูกตอบว่า คุณแม่เราเองฟ้าใส เป็นประโยค คำตอบเพราะว่าเขาตั้งคำถามมาแล้วเราต้องตอบลูก ทีนี้เราไปดูตัวอย่างกัน ทีนี้เราไปดูตัวอย่างกันตัวอย่าง 1ประทับใจอะไรจากการชมละคร เธอหิวข้าวไหม ร้านขายขนมไทยอยู่ที่ไหนครับ เด็กๆยืนมุงดูอะไร มีตัวบ่งชี้ คือคำว่าอะไร ไหม ที่ไหน และก็อะไร อะไร ทีนี้ หลังจากรู้จักประโยคการสื่อสารไป3ประโยคแล้วทีนี้เราไปดูประโยคการสื่อสาร ชนิดที่4กันลูก ประโยคอะไรลูก ประโยคแสดงความต้องการ ประโยคแสดงความต้องการ ประโยคแสดงความต้องการก็คือใช้แสดงบอกถึงความต้องการของตนเองว่า ให้ผู้อื่นรับรู้อะไรว่าเราอยากได้อะไรมีความต้องการอะไร จะมีคำบ่งชี้ก็คือคำว่าอยากต้องการประสงค์ อยู่ด้วยลูก นี่คือลักษณะของประโยคแสดงความต้องการ มาดูคุณครูผู้หญิงกับคุณครูผู้ชายคุยอะไรกัน คุณครูผู้ชายบอกว่ายังไงลูก ผมอยากไปอ่านหนังสือที่ห้องสมุด คุณครูผู้หญิงก็บอกว่าโอเคฉันว่างพอดีเลยค่ะ ฉันว่างพอดีเลยค่ะโอเคทับศัพท์ก็คือคำว่าตกลงอ่ะลูกโอเคฉันว่างพอดีเลยค่ะ ผู้ชาย คุณครูผู้ชายพูดประโยคอะไรลูก ประโยคแสดงความต้องการเขาต้องการไปไหนลูก ไปอ่านหนังสือที่ห้องสมุด ทีนี้เรามาดูตัวอย่างตัวอย่างของประโยคแสดงความต้องการกัน ฉันอยากไปอ่านหนังสือที่ห้องสมุด สมชายต้องการสมุดบันทึก ผมต้องการไปขี่จักรยานร่วมรณรงค์ประหยัดพลังงานเห็นมีคำบ่งชี้ไหมลูกมีคำว่าอยากและก็คำว่าต้องการนี่คือลักษณะ ประโยคแสดงความต้องการทีนี้ เราผ่านไป10ประโยคการสื่อสารแล้วทีนี้เราไปดูประโยคการสื่อสารที่5กันเลย ประโยคที่5ก็คือประโยคคำสั่งประโยคคำสั่ง ประโยคคำสั่งก็คือใช้สั่งให้ผู้อื่นทำอย่างใดอย่างหนึ่งอาจให้ทำหรือห้ามมิให้ทำก็ได้ เราจะเจอที่ไหนลูก ในชั้นเรียนคุณครูจะเขียนประโยคคำสั่งไว้เยอะ แยะระเบียบ ในการอยู่ร่วมกัน ก็คือ ห้ามทำหรือไม่ก็ให้ทำนี่คือลักษณะของประโยคคำสั่ง เรามาดูผู้หญิงผู้ชายคุยอะไรกันอีกแล้ว น้องผู้ชายพูดว่าไงลูก พรุ่งนี้เธออย่าลืมนำสมุดมา การบ้านมาส่งคุณครูด้วยนะ เด็กผู้หญิงก็เลยว่าฉันรู้แล้วจ้า ประโยคผู้หญิงหรือผู้ชายลูกเป็นประโยค คำสั่งลูก ของประโยคผู้ชายก็คือมีคำว่าอย่าก็คืออย่า คือเธอต้องเอาสมุดมา ส่งคุณครู ห้ามลืม ทีนี้เรามาดูตัวอย่างกัน อย่าแย่รังผึ้ง ห้ามรังแกสัตว์ ห้ามถ่ายภาพห้ามนำอาหารเข้ามารับประทาน จงปฏิบัติตามระเบียบของห้องเรียนมีตัวบ่งชี้มีคำว่า อย่า ห้าม แล้วก็จง อย่ากับห้ามก็คือไม่ให้ทำลูก ส่วนจง ปฏิบัติตามก็คือให้ทำลูกให้ทำทีนี้ เรามาดูประโยคสื่อสารอันสุดท้ายของเราวันนี้ ประโยคที่6คือประโยค ขอร้องลูกประโยคขอร้อง ประโยคขอร้องก็คือ ใช้ขอร้องให้ผู้อื่นให้ทำอย่างให้เราลูกอย่างใดอย่างหนึ่ง มักจะมีคำว่า กรุณาโปรดช่วยขอร้องคนอื่นต้องพูดเป็นน้ำเสียงเป็นยังไงลูก พูดให้เพราะๆเพื่อนถึงจะ ทำให้คนอื่นถึงจะทำให้น้ำเสียงต้อง ไพเราะ ต้องนุ่มนวล ดูสองคนนี้คุยอะไรกันแล้ว เด็กผู้ชายบอกว่าพอใจช่วยหยิบดินสอให้เราหน่อย ผู้หญิงก็เลยบอกว่าได้สินำโชค พูดนำเสียงให้ไพเราะลูกพอใจช่วยหยิบดินสอให้เราหน่อยสิครับเนี่ยนี่คือการขอร้องประโยคขอร้อง ถ้าเราพูดไม่เพราะเพื่อนทำให้เราไหมลูก ไม่ทำดังนั้นเราต้องพูดด้วยสำเนียงที่ อ่อนน้อม สำเนียงที่ไพเราะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างของประโยคขอร้องกันลูก ลุงมณีกรุณาเล่าเรื่องสัตว์มีพิษหน่อยนะคะ กรุณาปิดโทรศัพท์มือถือระหว่างชมการแสดง ช่วยรักษาสมบัติของชาติด้านนาฏศิลป์ด้วย มีคำบ่งชี้คือคำว่ากรุณาและก็คำว่าช่วย ทีนี้เด็กๆเรียนมาครบ เท่าไหร่ลูก6ประโยคการสื่อสารประโยคแรกคือประโยค อะไรลูกก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัดทบทวนกันก่อน ประโยคแรกคือประโยคบอกเล่า ประโยคที่2คือประโยค ปฏิเสธ ประโยคที่3คือประโยค คำถามประโยคที่4คือประโยค อะไรลูกแสดงความต้องการ ประโยคที่5คือประโยค คำสั่งและก็ประโยคที่6ก็คือประโยค ขอร้องทีนี้เด็กๆเข้าใจในประโยคสื่อสาร เป็นที่เรียบร้อยแล้วทีนี้ เราจะมาทำแบบฝึกหัดกันลูก เด็กๆพร้อมหรือยังลูกถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเอาสมุด ขึ้นมาสมุดดินสอไม้บรรทัดและก็ยางลบขึ้นมาเขียนบันทึกให้เรียบร้อยทำลงในสมุดโดยคุณครูจะมีภาพให้ ทั้งหมด 3 ภาพ มีทั้งหมด 3 ภาพให้นักเรียนแต่งประโยค การสื่อสารจากที่เราเรียนมาทั้ง 6 ประโยคทั้ง 6 ประโยค โดยคุณครูภาพแรกคุณครูกำหนดภาพทุเรียนมาให้ให้เด็กๆแต่งอย่างเช่น ทุเรียนประโยคบอกเล่าเด็กๆก็บอกว่าทุเรียน น่าทานน่ารับประทานอย่างเงี้ยอันนี้คือประโยคบอกเล่าหรือไม่ประโยคปฏิเสธบางคนบอกว่า ทุเรียน ไม่มีกลิ่นหอมอย่างเงี้ย ถ้า บางคนไม่ชอบนะลูก หรือไม่ก็พูดว่าฉันไม่ชอบกินทุเรียนนี่เป็นประโยคปฏิเสธหรือไม่ประโยคคำถามก็คือ ทุเรียนราคาเท่าใดนี่ให้เด็กๆแต่งประโยคลักษณะตัวอย่างแบบนี้ลูกมีทั้งหมดแต่ละข้อแต่ละภาพมีทั้งหมดอยู่ 6 ข้อย่อย 6 ข้อย่อย ภาพที่2เป็นขนมเค้กเป็นขนมเค้ก ภาพที่3เป็น กระเป๋า กระเป๋าการ์ตูนน่ารักน่ารักให้เด็กๆแต่งประโยค แต่ละภาพมีทั้งหมดอยู่6ประโยคเด็กๆพร้อมหรือยังลูก ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วลงมือทำเลย ก่อนจบ บทเรียนนี้เด็กๆอย่าลืมทบทวนหลังจากเรียนแล้วอย่าลืมทบทวนเนื้อหาความรู้เพิ่มเติมด้วยนะจ๊ะเด็กๆนักเรียนทุกคน สำหรับคาบนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนคุณครูขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้าเด็กๆ